สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้ครับก็เรียกว่ามาอีกแล้วสำหรับการรีวิวนักเตะครับอย่างตำนานเอซีมิลานครับก็คือเปาโล มานินี่ตัวนี้นั่นเองครับซึ่งก็เปิดได้งบที่เปิดได้ก็ไม่เยอะนะรอบนี้สำหรับเปาโล มานินี่นะครับผมถ้าอัพตันแล้วแล้วก็ใช้โลโก้ของ AC มิลานนะครับจะเป็น 98 สำหรับคำว่ากองหลังตัวกลางเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่ถ้าลองปรับไปเป็นแบ็กซ้ายนะครับจะอยู่ที่ 94 นะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยผมเพิ่มไปแล้วนะเกี่ยวกับ position boost นะครับก็เป็น 94 ครับก็ที่เหลือนะครับจะเป็นกองกลางตัวรับครับ MALDINI ครับจะอยู่ที่ 88 นะครับกองกลางมิดฟิลด์ครับ CMF ครับจะอยู่ที่ 83 ครับและก็ขยับไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ detail สักเล็กน้อยครับกับส่วนสูงครับ 186 เซนติเมตรนะครับมาในเวอร์ชัน38 ปีครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ player cost ก็ค่อนข้างเยอะนะ 53 ครับแล้วก็เลเวลตันนะครับเลเวล 16 เท่านั้นส่วนในเรื่องของ stat ภายในเกมนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมรับที่แท้จริงนะเพราะว่ามาในเวอร์ชัน38 ปีเนี่ยก็ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้ออยู่นะสำหรับ stat นะครับก็มาเริ่มความสามารถทั้งหมดของเกมรุกนะครับ 64 แต่ตัวก่อนเวอร์ชัน26 ปีเนี่ยจะเล่นเกมรุกดีกว่านะครับ ball control นะครับ93นะครับการครองบอลเนี่ย dribbling นะครับการเลี้ยงบอลเนี่ย83 tight possession นะครับการเลี้ยงบอลต่ำขณะวิ่งอยู่ก็ 85 นะครับส่งสั้น low pass เนี่ย88 ส่งไกลก็ 92 นะครับ finishing นะครับ 60 แล้วก็ heading การโหม่งเนี่ย 92 ครับและก็ทางด้านของการยิงโค้งการเปิดโค้ง curve เนี่ยก็ 79 speed ความเร็วนะครับ 87 ครับแล้วก็ speed ต้นเนี่ย 80 ถือว่ายังดีอยู่นะครับไม่ 70 ปลายๆนะครับพลังการยิงครับ kicking power เนี่ย 88 กระโดดจ้ำเนี่ยสูงถึง 96 ครับแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ 92 balance หรือว่าสมดุลนะครับ 84 ครับแล้วก็ความอึดนะครับ 93 และก็นี่คือความสามารถทั้งหมดของเกมรับโดยรวมนะครับเต็ม max นะครับ 99 ball winning ครับการแย่งบอลก็ดีครับการเข้าปะทะก็ดีนะครับ 99 เหมือนกัน และก็ความดุดันนะครับ 96 ส่วนในเรื่องของการใช้เท้านะครับ MALDINI ต้องบอกเลยว่าทั้ง2เท้าเนี่ยใช้ได้หมดนะทั้งซ้ายก็ดีขวาก็โดนนะครับแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างโอเคด้วย ส่วนฟอร์มครับตอนนี้อยู่ที่ฟอร์ม B อยู่แล้ว Iconic Moment นะครับก็หัวตั้งบ่อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยเกี่ยวกับ MALDINI นะครับแล้วก็ขยับไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ skill passive ที่ตัวนี้เนี่ยครบนะครับ10 skill แต่ตัวเก่าเนี่ยจะมีแค่9 skill ใช่ไหมตัวนี้ครับจะมี heading นะครับการโหม่งมี heel trick เพิ่มมาด้วยนะครับเป็นตอกส้นไม่น่าจะเพิ่ม heel trick นะผมจำไม่ได้แล้วนะครับมี one touch pass นะครับน่าจะเพิ่ม one touch pass นะเมื่อกี้ที่ดูมาครับแล้วก็จะมี weighted pass นะครับการเปิดบอลแบบมีน้ำหนัก pinpoint crossing ก็มีมาสำหรับการเล่นแบ็กซ้ายก็ได้นะครับ และนอกจากนั้นครับจะมีเกมรับด้วยนะครับ man marking นะครับประกบตัวแล้วก็ interception นะครับการเข้าสกัดบอลการเคลียร์ถ้ายากก็มีนะครับอย่าง acrobatic clear ก็ติดมาให้กัปตันทีมก็มาแล้วก็นี่ฮะหัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit เปาโล MALDINI ก็มีเช่นเดียวกันครับและก็ในเรื่องของสไตล์การเล่นจะเป็นตัว Build Up นะครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับอาจจะเป็นโยนบอลก็ได้ประมาณนี้เกี่ยวกับเปาโล MALDINI ร่างที่แบบว่าโคตรเก๋านะครับผม สำหรับเปาโล MALDINI ตัวนี้นะครับผมเรียกว่าอัพตันแล้วแล้วก็ใช้โลโก้ AC มิลานครับจะอยู่ที่ 98 สำหรับคำว่ากองหลังเซนเตอร์แบ็กตัวกลางนะครับแล้วก็คลิปนี้ครับขอสัก 98 ไลค์ละกันนะครับเพราะว่าอัพตันแล้วMALDINIจะอยู่ที่ 98 นะครับผมและก็แน่นอนครับน่าจะมีคำถามมาว่าMALDINIตัวนี้นะครับกับร่างที่แล้วเนี่ยตัวไหนดีกว่ากันนะครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยขอพูดถึงอายุก่อนนะครับอายุครับตัวนี้ที่รีวิวอยู่นะครับอายุทั้งหมด 38 ปี ซึ่งเป็นตัวที่เก่าแน่นอนนะครับเรื่องของการเก่าเกมในชีวิตจริงนะครับแล้วก็ให้อารมณ์อีกหนึ่งแบบแต่ตัวเวอร์ชันที่แล้วนะครับอายุแค่ 26 ปีเท่านั้นห่างกันถึง 12 ปีนะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ครับถนัดเกมรับมากกว่าและก็ตัวก่อนหน้านี้ครับจะถนัดในเรื่องของแบ็กซ้ายก็ได้แบ็กขวาก็ดีนะแต่ก็ตัวนี้นะครับถ้าจะเล่นเอา stat ก็เป็นกองหลังเน้นๆเลยนะครับแบ็กซ้ายตัวเก่าดีกว่าแน่นอนแต่ถ้าอยากเล่นแบบแบ็กซ้ายเวอร์ชันก่อนเนี่ยดีกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มี2เวอร์ชันนะครับตัวก่อนเนี่ยเล่นเกมรุกก็ดีสดกว่านะครับในเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็การเล่นเกมรุกอ่ะตัวเก่าดีกว่านะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะดีกว่าในเรื่องของเกมรับครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เกมรับดีจริงๆสำหรับคนที่จับไปยืนแบบกองหลังนะครับอาจจะเป็นMALDINIนะครับสไตล์สร้างสรรค์เกมแล้วก็คู่หูของเขาเนี่ยอาจจะเป็น The Destroyer เช่นโซแคมเบล Iconic Moment ก็ได้นะครับให้โซแคมเบลเนี่ยชนก่อนนะครับแล้วก็MALDINIไปรองประมาณนั้นเลยนะครับเวลาเล่นคู่นะครับสร้างสรรค์เกมคนหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวชนอีกคนหนึ่งน่าจะลงตัวนะแล้วก็เป็นตัวที่เล่นเกมรับได้ดีนะครับผมว่าเข้าบอลแม่นเลยสำหรับMALDINIครับแล้วก็เรื่องของการแย่งบอลเนี่ยผมว่าพึ่งพาได้นะแต่อาจจะดูแบบบางครั้งอาจจะดูแบบดูเบากว่าโซแคมเบลนะสำหรับความรู้สึกของผมนะครับและก็ในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยผมว่าดีกว่า stat นะการหม่งบอลเนี่ย92แต่ที่ผมเล่นมานะทั้งขึ้นไปหม่งประตูก็ทำได้นะครับเคลียร์จังหวะที่โดน cross จากด้านข้างก็ทำได้นะผมว่าดีเลยแหละสำหรับเรื่องของการหม่งบอลครับแล้วก็ในเรื่องของการเลี้ยงบอลครับอาจจะสำหรับจับไปเล่นแบ็กซ้ายนะผมว่า มันก็เล่นได้เว้ยคุณผู้ชมแต่อาจจะเสียในเรื่องของ speed ต้นไงเพราะว่ามันช้านะ80อะแต่ถ้าจับไปเล่นแบ็กซ้ายผมก็ไม่ขัดนะแต่ stat ก็จะลดไปเหลือ 94 นะครับถ้าพูดถึงแบ็กซ้ายนะครับ skill passive เนี่ยค่อนข้างครบนะทั้ง weighted pass ก็มีนะครับ pinpoint passing ก็มาแถม one touch pass ก็มีเป็นตัวที่ cross ได้อะสำหรับเปาโล MALDINI นะครับผม และก็ในเรื่องของการทำเกมการส่งบอลการเปิดบอลเนี่ยผมว่าก็พูดไปแล้วนะ ส่งสั้นครับสามารถทำได้ปกติครับ ส่งสั้นเนี่ย88 ส่งไกลนะครับ 92 สำหรับคนที่แบบอยากจับไปเล่นแบ็กซ้าย อาทิเช่นสมมุติคุณมีปูโยนะครับยืนคู่กับโซแคมเบลก็ได้ แล้วก็จับ MALDINI ไปเป็นแบ็กซ้าย ถ้าคุณไม่มีเออร์วินหรือว่าคุณไม่มีโรเบโตคาร์ลอสหรือว่าคุณไม่มีลิซ่าราซูก็จับเปาโล MALDINI ไปเล่นได้ ประมาณนั้นสำหรับคุณที่แบบอยากเล่น Full Iconic Moment นะครับ และก็ในเรื่องของความเร็วนะครับ ความเร็วเนี่ยผมว่าดีเลยนะ 87 แต่ speed ต้นนะครับจะอยู่ที่ 80 ถามว่าดีไหม ผมว่ามันก็ถูไถได้นะ เอาจริงๆอ่ะสำหรับคำว่า Iconic Moment นะครับมันมีความโกงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ และก็ในเรื่องของร่างกายนะครับ ความแข็งแกร่งนะครับ 92 balance 84 แล้วก็ความอึดนะครับ 93 ส่วนตัวนะผมว่า MALDINI อ่ะยังมีความบางอยู่นะครับ อาจจะเป็นตัวที่ ไม่ขาดอ่ะนะครับ ถ้าเจอแบบตัวแข็งๆจริงๆอ่ะกระแทกไม่ขาดนะครับ อาจจะมีโซซัสโซเซบ้างเกี่ยวกับ MALDINI นะครับ และก็ในเรื่องของ skill passive ที่ผมคัดมานะครับมีทั้งหมดครับ 6 skill จะมีการโหม่งก่อนเลยนะครับ heading มี one touch pass ครับ แล้วก็มี weighted pass รวมไปถึง pinpoint crossing เกี่ยวกับการทำเกมนะครับ man marking นะครับ เกมรับแล้วก็ interception การเข้าสกัดบอลก็ติดมาให้นะครับผม และก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมว่าตัวนี้เนี่ยเก่งแน่นอนนะครับสำหรับการจับไปเล่นกองหลังก็อยู่ที่ท้ายสุดก็อยู่ที่เราด้วยนะครับว่าจะรังสรรค์เกมรับออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ คนบางคนมันเล่นเกมรับไม่เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่คนเล่นด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ